นั่นเขาเขาเฮ็ดช่องอิหยังเขาเอิ้นหลวงพ่อมานพอิหยังนั่นน่ะ
YouTube ครับ
นั่นแหละกดติดตามไว้ เฮาอยากฟังย้อนหลังจังซี่ก็ไหลย้อนหลังโลด
อยู่ไกลอยู่คือจังอยู่ไกล ที่แรกว่าโอ้ยเพิ่นเข้าหม้องใดน้อว่าสิมาจอดถามอัน ไทบ้านหนองตาไก้บ่หรือเพิ่นเข้าบ้านหนองตาไก้นี่บ่วัดเพิ่นพอดีมา ติดไฟแดงอยู่อันแยกบ้านหวายนี่เห็นป้ายพอดี
เห็นป้ายพอดี เห็นป้ายพอดีติ
เอ้านี่เด้ชี้ลูกศรชี้เข้าไปนี่ก็นำลูกศรเข้ามา
<laughs> เออ เออเออนั่นแหละ
ที่แรกว่าบ่บ้านหนองตาไก้ก็เนาะบ้านห้วยไร่เด้อทางเข้าวัดเพิ่นว่าซั่น
<coughs> บ้านเราเจริญ ทางเข้าวัดนั่น
เราเจริญ
<laughs> มองกันไปเห็นป้ายใหญ่ๆอยู่หั่นทางหน้านั่นนั่นแหละบ้านเราเจริญ
เห็นป้ายอยู่แยกไฟแดงบ้านหวายนะโอ้ยอยู่
เออพอดีตัวนั้นติดไฟแดงเดี๋ยวเห็นพอดี
ครับก็จังว่าได้เลี้ยวเข้ามา
เออ เพิ่นมาแตะไกลตัวผู้ทางหลังนั่นพิษณุโลกตัวนั้นน่ะ ของเฮามันอยู่ใกล้ๆแค่หูดังนี่นึง <laughs>
แต่ว่าอยู่ใกล้ก็คืออยู่ไกลผมว่า
เออ
เห็นอยู่ใน TikTok ก็ฮู้ว่าคืออำเภอเมืองอยู่จังหวัดอำนาจเจริญตำบลห้วยไร่หั่นจักอยู่บ้านไหนผมว่า
มันก็บ่แม่นว่าสิไปติดบ้านนั้นบ้านนี้มันก็เลยได้บอกระบุว่า
ไปผ่านมา
เราเจริญที่เดียวก็บ่ได้หนองตะไคร้ที่เดียวก็บ่ได้บ้านใดก็บ่ได้
ครับ
<laughs> เลยติดป้ายสะไปนั่นแหละ
ในอัน นี่นเพิ่นก็ขึ้นว่าตำบลห้วยไร่เลย
เดี๋ยวมันเขตที่อยู่มันตำบลห้วยไร่
ตำบลห้วยไร่ อยู่หม้องใดน้อผมว่าคือจังบ่อันปรากฏ ก็ผ่านไปผ่านมาแนวบ้านผมก็อยู่ทางเขมราฐนะขณะก็เที่ยวเมื่อบ้านเมื่อหยังก็ผ่านเมื่อเรื่อยอยู่ บ่ได้สังเกตป้าย
เออมันมีอยู่ดอก คือว่าแต่เฮาสังเกตเฮาก็สิเห็นดอก
โดยขนาด
มันบ่ได้ป้ายใหญ่เนาะ
ครับ
มันก็ป้ายน้อยๆนึง
มาก็บ่ได้เตรียมหยังมาถวายเลย
บ่เป็นหยังว่าแต่มาเบิ่งมารู้จักมาเห็นแล้วก็แล้ว
มาเบิ่งมาฮู้จักเห็นไว้แล้วโอ้สิได้
เออ
มันเที่ยวมา
พอได้เห็นทาง เห็นทาง
มาเรียนรู้การปฏิบัติธรรมปฏิบัตินั่นปฏิบัตินี่
อืม นั่นแหละมาเห็นทางแล้วบัดนี้ถ้าสิเตรียมตัวก็มาล่ะว่าเฮาสินอนค้างคืนจังซี่ ก็มาติดต่ออัน หม้องจุดรับลงทะเบียนเขาหม้องหั่นแหละนั่นแหละหลังนี้แหละ
โดยขนาด
เขาก็สิหากุฏิให้พักเด้ มีกุฏิให้พักอยู่ดอก สิอยู่จักคืนจักคืนก็ว่ากันไป
โอ้ดี
มันบ่ได้ใส่สุดของสุดขาวหยังดอกแล้วแต่ ใส่ธรรมดาเฮานี่แหละก็ได้มาฟังเอาแนวทางมาลองฝึกไป นั่นแหละ หาทาง เขา คือจังเด็กน้อยลูกหลานเขาบ่อยากให้เฮ็ดงานแล้วล่ะรุ่นหมู่นี้ล่ะ เนาะ
แม่นอยู่ครับ
<laughs>
จังว่ามันก็เลยอยากไปเบื่อๆทางนั้นแล้วล่ะคันว่าเดี๋ยวนี้อยากหันหาทาง
อืม นั่นแหละเขากับลูกหลานเขาบ่อยากให้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
อยากหันมาทางสงบนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
แม่น นั่นแหละแต่เขาสนับสนุนมานี่แล้วมาโลด เห็นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่คัน ไปเฮ็ดหยังแหน่เขาก็ฮ้ายลูกหลานก็ดี
<laughs> มันดีแล้วล่ะเขาบ่อยากให้พ่อเขาเมื่อยแม่เขาเมื่อยแล้วเขา
เขาบ่อยากให้จับให้บายเขาว่า
เออเขาหาให้กินได้แล้วปล่อยเขา
ครับ ครับ
ตัวเองก็ปล่อยออกมาทางนี้บัดนี้
จังว่าอยากมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งก็ วัดร่มรื่นดี
อืม
อากาศเย็นสงบดีขนาด
เออมันห่างบ้านเห็นบ่
โดยขนาด
ห่างบ้านนั่นเท่าใดสี่กิโลห้ากิโลห่างบ้านนั่นสามสี่กิโล
มันบ่มีเสียง
เออแล้วมันเลยบอกระบุบ้านบ่ถูก
บ่มีเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันนะขนาด
อืมมันอยู่ในป่า
สงบดี
นั่นน่ะมันก็ได้ บรรยากาศอยู่ดอก
โดยขนาด
หมู่อยู่ในนี่ก็หลายอยู่ดอกพวกเขาเจ้ามาเนี่ย อยากเป็นร้อยคนละแต่ละมื้อนั่น ที่เขาเจ้ามาสวดมนต์ทำวัดมานั่งภาวนานำนั่นน่ะ
โดยขนาด
ส่วนพระถ้าว่ารวมแล้วในพรรษาก็เป็นร้อย แต่ตอนนี้ยังอยู่ว่างห้าสิบกว่า หรือหกสิบนี่แหละ <laughs> เออเขาเจ้าออกพรรษาแล้วเขาเจ้ารอจังหวะหลังปีใหม่คนแล้วหน้าเบิดคักๆซะก่อน จังไป แต่น้ำพุน้ำผามันเด้บ่แม่นไปแบบ ย่างนำทางเด้ บ่ให้เฮ็ดเด็ดขาดพวกย่างนำทางจะมาเฮ็ดเสีย <laughs> เขาภูเขาผาอยู่น้ำถ้ำน้ำป่าอย่างเดียว เอาตายแลกเอา
ครับ
จังซั่น บ่ให้ว่าโอ้ยสิหิวนั่นกินนี่หยุดไปหากินใบไม้ใบไหลในป่าพุ่น <laughs>
หลายปีแล้วบ่เขาน้อยสร้าง
บ่ นี่ย่างเข้าปีที่หก
อ๋อ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ เออย่างเข้าปีที่หกห้าปีเต็ม
ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำมาจากทุ่งภูเนาะเขาน้อย
น้ำเทิงภู น้ำเทิงภู
ยามฝนนี่คือสิ
เวลาฝนตกมานี่ก็หม้องนี่ล่ะ
น้ำ
บ่ว่าปานใดดอกพอดีธรรมดาอยู่ มันก็ภูเขาน้อยๆหนึ่ง
ครับ สิบ่กว้างปานใดเนาะครับภูตัวนี้
บ่น้อยๆหนึ่ง ภูเขาหม้อน้อยๆนี่แหละ <laughs> ของเฮาอยู่ตีนภู ภูก็ภูน้อยๆบ่ได้กว้างดอกเขาย่างทั่วเบิดล่ะ
ครับ
บัดก็ย่างออกไปทางถ้ำแสงเพชร
แต่ว่าถ้ำแสงเพชรก็ไปเรื่อยอยู่ครับบ่รู้จักหม้องนี้ก็น้อย เนี่ยไปถนนใหญ่โลดก็เลี้ยวเข้าพุ่นโลดนะก็น้อยหม้องบ้านนั้นคำมะเดื่อมะเดือเพิ่นนั่นเลี้ยวซ้ายเข้าหั่นครับคำมะโค้ง
เออคำมาโค้งคำมาโค้งคำมาเดือ
ครับก็เลี้ยวเข้าหั่นเลย
อืม
รู้จักว่าอยู่นี่ก็มี
อันนี้แหละ พระกลางคืนพระเจ้าฟังเทศน์จบแล้วสี่ทุ่มนี่ พวกขึ้นนี่ก็ขึ้น พวกไปพุ่นก็ไปเด้ กับแสงเพชรนั่น เขาจะย่างไปเด้ เออ ฮอดกะว่าตีสามหรือตีสี่เขาเจ้าก็ ย่างมาแล้วบัด ของภาวนาเนาะมันบ่ได้เกี่ยวกับท่าแหม ย่างกับภาวนามากับภาวนาจังซั่นแหละ แต่ว่าเขาเจ้าเดินภาวนาของเขาเจ้าเอง แยกกันถ้ามาอยู่ในนี่เบิดโอ้ยมันภูเขาน้อย <laughs> แต่ว่ามันภูเขาใหญ่ ไปภูพานก็ไป เดี่ยวๆกันหลายองค์ อยู่ไผอยู่มันเด้บ่ได้ไปนำกันเด้ว่าไปซี่ไปหาไปผู้ใดผู้ไป ไปไผไปมันเด้นั่นน่ะ บ่ให้ไปจุ่มกันเด้นอกจากฝึกเณร ฝึกพวกใหม่ๆนี่เออไปจุ่มกันอยู่ซะก่อนแต่ว่าหั้นบ่แม่นเข้าบ้านเด้บ่ให้เข้าบ้าน ให้เข้าป่า กะว่าห่างบ้านจักสามกิโล ยังใกล้ บ้าน นั่นแหละ ให้มันได้รู้จักหลายๆอย่างในหั้นแหละ เณรน้อยห้าคน เออเอาไปฝึก ภาวนานอนเหงาตกหน้าผาก็มีตัว <laughs> ขาก็โยะก็โยะมาอยู่นั่นแหละมันบ่มีสติ
ย่างไปแต่พี้เลยบ่ครับ
นั่งไปตะพี่ล่ะ พุ่นผู้ลังกาพุ่น
แต่ว่าบ่ได้ขึ้นถนนใหญ่แม่นบ่ครับ
บ่ทงหน้ากับผู้เท่านั้น หมองบ่มีผู้ออกเลยอย่าไปหาเรียนนำทางปานใดเออจำเป็นนิดหน่อยไปนำทางจังว่ากัน แต่ว่าถ้าเห็นผู้มิ่งใส่ผู้เลย มันบ่ตายดอกดอก <laughs> เออของเฮาเฮ็ดลำบากกว่านั้นอีกดอกทั้งไปผู้เดียวทั้งบ่เกี่ยวกับคนอีก ปีสองปีก็บ่ได้กินข้าว กินใบไม้ใบไหลไปนำป่าน้ำดงมันก็ได้ดอก <laughs> มันสิตายอีหลีแล้วก็ดี มันบ่ตายดอก <laughs> มันยังมา หาด่าคนอยู่เท่าเดี๋ยวนี้อยู่ <laughs>
ได้จักพรรษาแล้วขนาดเดียว
บ่กะยามันดอกพรรษาบ่ต้องถามดอก <laughs> อาตมาอยู่นี่ก็ได้แปดปีแล้วล่ะ อันนี้หากะเฮ็ดเฮ็ดได้ห้าปี ย่างปีที่หกอันนี้ ใกล้ๆนึงพากันมาเอา บ่ได้ไกล ฝึกได้วิธีรู้จักวิธีมันแล้วมันก็ มันก็ แล้วแต่เจ้าของเองนั่นล่ะบัดนี้ สอนเพิ่นแนะให้แล้วจั่งซี้เป็นแบบนี้เฮ็ดเป็นแล้วปุ๊บก็ขึ้นอยู่กับตัวเองบัดนี้ สอนให้เบื้องต้นได้แล้ว เจ้าของไปพัฒนาเจ้าของเอง อยู่นี่บ่มีเด้พวกของขลังของเขิงบ่มีเด้ มีแต่ภาวนาล้วนๆเด้
โดยค่ะ
เออสิจัดงานนั่นจัดงานนี่จังซี่มันบ่ได้มีเด้ นานๆมีทีหนึ่ง คือออกพรรษาจังซี่คนก็มาตักบาตรเทโวเขาก็มาเองบ่ได้ว่าสิจัดงาน บัดคนมาหลายมันเลยเป็นคืองาน
โดยค่ะ
<laughs> เออก็ตักบาตรธรรมดา บัดนี้แม่มึงเต็มมาแต่ทางเข้าวัดพุ่นเอาเอาลงวัดเฮาเถอะ เลยกลายเป็นงานเอาอัตโนมัติ ถ้าเป็นผ้าป่าจังซี่พุ่นให้พวกเจ้าเอาผ้าไปพาดที่ป่าพุ่นเด้อ บ่ได้มากองกล่าวคำนั้นคำนี้เด้ เออผู้ใดสิถวายผ้าป่าพวกเจ้าสิอุทิศบุญหาไผก็ว่าไปของพวกเจ้าพระสิขึ้นไปบังสุกุลเอา บ่ได้มีพิธี นะ ก็มีอันว่าจัดงาน อุทิศบุญสามโลกธาตุอิหยังนั่นน่ะก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่นั่นน่ะ ก็มีเท่านั้นล่ะว่าว่าเป็นงานมี วันที่หนึ่งของทุกปีเป็นผ้าป่าโบราณ เออเอาผ้าไปพาดไว้นำต้นไม้
หนึ่งหนึ่งมกราบ่ครับ
หนึ่งมกราของทุกปี นั่นแหละงานที่หนึ่ง เออ งานที่สองคือ อุลลัมพนะสูตรสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดวันจุติจิตพระพุทธเจ้าเฮ็ดบุญ เจาะจงเฉพาะ แม่ก็พอ เออ พวกเฮาบ่รู้จักซ้ำนี่ เนาะ
บ่จักแล้วครับ
เออมันมันมันสูญหายไปเจ็ดแปดร้อยปีแล้วมัน มันก็เลย บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดสืบต่อเนื่องมาเลยไปรื้อขึ้นมาเฮ็ดใหม่ นอกนั้นก็บ่มีงาน มีแต่อยู่จังซี่พระสันแล้วเข้าทางไผทางมันเลยทางกลมๆน่ะ ผู้ไปภูก็ไปผู้เดินไปพุ่นก็ไป นั่นแหละบ่ค่อยมีงานดอก แล้วก็บ่ค่อยรับงานอีกถ้าเฮ็ดผิด ไปซอยอยู่แต่ซอยนี่ไปโดยของสมมุติว่างานศพเขามาขอขอนี่ให้ไปเลย ให้เงินไปพร้อมให้ผ้าไปพร้อม <laughs> บ่ห่างบ่ไปสวดสั่งคนกินเหล้าเมายา กินเหล้าเมายาเล่นการพนันจังซี่แล้วเท่าใดก็บ่ไป <laughs> บ่มีไปก็แล้วกัน เออเพื่อสิให้ไปนั่นให้ให้อยู่ บ่ได้ไปสวดเอาซองไผมีแต่เอาซองไปให้พวกเจ้าซ้ำซอยงานพวกเจ้าซ้ำ นะ เฮ็ดมาจังซี่ตลอดนะ คนตายบ่มาร่วมบ่มาร่วมแล้วมันผิดวินัยข่อยข่อยบ่ไปเด้ ข่อยบวชกับพระพุทธเจ้าแล้วเด้ข่อยบวชกับพวกเจ้าเด้วะ <laughs> ไปหันเด้ ยากอยู่ดอกคนที่เข้าใจนะจังซี่ แต่เฮาเป็นผู้นำเฮาก็ต้อง หลักธรรมอย่างเดียว เออเป็นผู้เป็นผู้นำเด้อบ่แม่นไปตามชาวบ้าน เฮานำชาวบ้านเด้เขาบ่รู้เด้เขาจังพากันเฮ็ดไปจั่งซั้นเนาะ พากันจัดตามประเพณีแนวนั้นแนวนี้ แต่ของรู้อยู่แล้วก็สิไปนำเขาเฮ็ดหยัง ก็เอาพระธรรมวินัยเป็นใหญ่นั่นตั่ว นั่นแหละจังว่าบ่ค่อยเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังนำเขา สิมาให้แห่กฐินมาให้แห่ผ้าป่าหรือว่าให้พิมพ์ซองบ่มีเด้อ บ่มีอยู่นี่ ผู้ใดมา จะหาตู้บริจาคมีแต่นี่ของเขาเดียวนี่ เท่านี้ <laughs> เขาเสาะผู้จะเฮ็ดโดยความเต็มใจเขาเขาถามเอานำพวก อันนี้แหละพวกเขาเฮ็ดนี่แหละพวกเขาอยู่นี่แหละ แอดมินอิหยังเขานี่แหละ เออ อยากบริจาคนั่นนี่เฮ็ดจั่งใดมันถามเขา <laughs> เออจั่งซั้นแหละ ก็บ่เห็นว่าเด้อว่าบ่มีบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดมาคือเก่า ทั้งฮ้ายทั้งด่าก็เลยเนาะ <laughs> คือห้องน้ำจั่งซี้เขาก็ขอเฮ็ดเด้บ่แม่นว่าเราเป็นผู้เฮ็ดเด้ ขอสามเทื่อสี่เทื่อพู้นเด้จั่งให้เฮ็ด มันหรูหราโพด เนาะ <laughs> เออ ทั้งเฮ็ดทั้งด่า <laughs> จั่งซั้นแหล้วโอ้ยห้องน้ำในวัดกู ปานว่าอยู่ในโรงแรมอิหยัง <laughs> หรูหราโพด คือธรรมดาแหน่ นั่นแหละจั่งว่าถ้าอยากมาก็มามันใกล้ๆนึง เพิ่นมาสองคืนนั่นเพิ่นมาแต่พิษณุโลกพู้นตั่ว ไกลกว่าพวกเราอีกจักเท่า
ขับรถเก้าชั่วโมงกว่าครับ
พู้นน่ะ
เออชั่วโมง
เออเก้าชั่วโมง
ข้ามภูข้ามผามา
อืม
สิได้มาแล้วครับบาดรู้จักหม่องละบาด
เออ
เออดีครับสาธุ
สิได้มา
จักแล้วก็มา
ปฏิบัตินำหลวงพ่อละบาดนี้
เออ
ครับปฏิบัติ
มาพักเบิ่งคืนหนึ่งสองคืนโอ้เข้าท่าไว้ก็จั่งมาต่อ ไปบ่มีหยังแล้วก็พากันกลับเห็นทางแล้วจั่งมาใหม่
โดยขน่อยโดยขน่อยโดยสาธุ
คำพูดไปไสวะคำพูดบ่มา
มาเรื่อยละบานขน่อยรู้จัก
เออมาโลดนี่มาทางเก่าพวกเจ้ามานี่
โดยขน่อย
บัดเราเจริญนี่ทางเขามันป้ายบักใหญ่นั่น
จักรู้จักทางละบาน
เออ
เจริญ
<laughs>
คำพูดได้สั่นบ่ได้นัดติ
นัดครับ
เออนัด
พอดีไอ้ผมพาลูกความไปที่ดิน
เออ
เพิ่งแล้ว
เออเออ